เดี๋ยวจอมจะมาบอกเทคนิคนะคะ การเพาะกล้าแตงกวานะคะ เพาะยังไงให้มีประสิทธิภาพนะคะ งอกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ โดยอันดับแรกนะคะ สิ่งแรกเลยที่เราเตรียมก็คือเมล็ดพันธุ์ เราเอาเมล็ดพันธุ์มาแช่น้ำนะคะ แช่ไว้สักช่วงนี้หน้าร้อนก็ควรแช่ประมาณ สองคืนค่ะ ถ้าสองคืนเนี่ย เราจะเห็นว่าเมล็ดอะค่ะ เริ่มที่จะแตกหน่อออกมาละ นี่นะคะ ชิง นี่แตกหน่อสีขาวออกมาแล้ว ก็จะง่ายต่อการงอกแล้วค่ะ เหมือนยังไงอะ อนุบาลเขามาแล้วนะคะ อ่า ทีเนี้ยสิ่งถัดมาที่เราก็ต้องเตรียมก็คือว่าดินเพาะนะคะ ดินเพาะผสมอะไรบ้างนะคะ จะมีคลิปที่บอกแล้วว่าการทำการเอ่อผสมดินปลูกมีอะไรนะคะ ผสมยังไงนะ ก็เอาดินเพาะใส่ถาดนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็หยอดเมล็ดนะคะ หยอดเมล็ดแตงกวาเขาเม็ดใหญ่เนาะ ก็หยอดทีละเม็ดค่ะ ลงทีละหลุมอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาดินกลบค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่กระตุ้นการงอกถัดไปนะคะ ให้งอกเร็วเพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อน ไม่ว่าเราเพาะอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเมล็ดอะไรก็ตามนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยงอกง่ายๆนะคะ เดี๋ยวไปถัดไปนะคะ พอเราเอาเมล็ดลงถาดเพาะเสร็จแล้ว เราก็คลุมด้วยผ้ายางนะคะ ผ้ายางแบบไหน นี่เอาให้ดู เป็นผ้ายางที่ใช้คลุมเป็นผ้ายางแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วคลุมประสักประมาณ สองคืน สามวันก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยเอาผ้ายางออก เราก็จะเห็นว่าต้นกล้าแล้วค่ะ เราค่อยๆงอกออกมาแล้ว เขาอยากรับแสงละ เราก็ต้องเอารีบเอาผ้ายางออก เพราะไม่งั้นเดี๋ยวต้นงอนะคะ เดี๋ยวจะขอไปเพาะเมล็ดต่อก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำผ้ายางมาคลุมอะค่ะ อย่าลืมรดน้ำถาดเพาะของเราให้ชุ่มก่อนนะคะ